ทีนี้คุณแม็กกี้ comeback จากประเทศอะไรคะ
แคนาดา คุณไผ่เขาเป็นคนจัดการงบให้ทุกอย่างเป็นสายเปย์
ขอสปอนมา
อ้าว
หนึ่งสองสาม
แม็กกี้
ใช่แม่เป็นแม่ แล้วแม่ก็เป็นทนายด้วยไง แม่ต้องรู้ดีว่าเด็กท้องต้องได้เรียนอะตามกฎกระทรวงปี 2566 ที่ออกตามพรบการป้องกันและคุ้มครอง
หมายถึงว่าพี่เข้าใจว่าตอนนี้มันมีจังหวะที่แบบ มันไปนึก dialogue บางอย่างอะ เอา feel ก่อน พี่ว่าตอนท้ายมันอาจจะแบบมันช่วง
โอ้โห ต้องร้องแล้วเพลง รู้ตัวเมื่อสาย โอ้สาม
พะพาย แม่ถามว่าพี่ปอนคือใคร
พี่ปอนก็เป็นรุ่นพี่ในชมรมศิลปะนี่แหละแม่ แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะ พี่ปอนเขาโอเค ก็ไม่ใช่แม่หรอ ที่บอกว่าพะพายควรรู้จักกฎหมาย เพื่อปกป้องสิทธิของตัวเอง แล้วคอยช่วยเหลือคนอื่นๆอะ แต่ถึงพะพายจะรู้กฎหมาย ก็ไม่ได้แปลว่าพะพายจะปล่อยให้ตัวเองท้องในวัยเรียนนะแม่ แม่ไม่ไว้ใจพะพายหรอ สวัสดีนะคะทุกคน ไว้ถ้ามีโอกาสดีๆพะพายจะมาทำลายบรรยากาศใหม่ พะพายเก่งตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยเรื่องทำลายชีวิตคนอื่นอะ
สู้
ถามก็มันอะไรอะ
ตัวนี้คือ MVP ของซีนเมื่อกี้เลย
เดือดมากค่ะทั้งอารมณ์แล้วก็กฎหมายเลย
ความสัมพันธ์ ความรัก กฎหมาย แล้วก็ข้อบังคับอะไร
ต่างๆแบบเยอะแยะมากในซีนเมื่อกี้ค่ะ
ตอนนี้ดูเลยอะมวนอะ
ก็ถือว่าเป็นซีนที่ยากมากเลยนะสำหรับทั้งเรื่องเลยนะ ผมมองว่างั้นนะ คนนี้เก่งมากเลยครับ ลูกสาวผมเองครับ